ที่เราจะอธิษฐาน เข้าเฝ้าพระเจ้าแล้วก็ เฝ้าเดี่ยวและพี่น้องที่จะมีเรื่องใดก็ทูลต่อพระองค์เพราะพระองค์ทรง ตรัสไว้แล้วว่าพระคุณจำคนขึ้นไปพระเจ้าฟังคำอธิษฐานของเราและเช้านี้เราก็มากันหลายคนอยู่ก็ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตานำพาในชีวิตของเรา ที่เราจะพบพระเจ้าในเช้านี้ขอพระเจ้าทรงขับเคลื่อนในชีวิตเราขอพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเราและชำระจิตใจภายในของเราในเช้านี้เพื่อเราที่จะได้สัมผัสกับพระองค์ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้านั้นที่จะอยู่ที่นี่ ที่จะเป็นเอกเป็นหนึ่งในชีวิตของเราแล้วก็ขับเคลื่อนอยู่เหนือชีวิตเรา ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้า ฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า ชาราบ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 า ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้ายิ่งใหญ่ สรรเสริญพระเจ้ายิ่งใหญ่ สาธุการแด่พระเจ้าพระผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุดสรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้าพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ในชีวิตของเรา เราเข้ามาหาพระองค์พระบิดาเจ้าข้าเราเข้ามาด้วยความถ่อมใจและยำเกรงพระเจ้าและในเช้านี้พระองค์เจ้าข้าที่เราเข้ามาหาพระองค์เข้ามาหาแผ่นดินของพระองค์แสวงหาหน้าของพระองค์แสวงหาความชอบธรรมของพระองค์นั้นพระบิดาเจ้าข้าขอให้เราที่จะพบพระเจ้าในเช้านี้และขอพระองค์ทรงสถิตอยู่ที่นี่พระบิดาเจ้าข้า ขอพระองค์ทรงขับเคลื่อนอยู่ที่นี่พระบิดาเจ้าข้าได้ขอพระเจ้าทรงเจิมในชีวิตเราให้เราที่จะพบพระเจ้าเพราะเราทุกคนที่มาเราก็คาดหวังว่าเราจะได้พบพระองค์เราทุกคนที่มาเราก็หวังที่จะได้เห็นพระเจ้าพระบิดาเจ้าข้าขอพระองค์ทรงเข้ามานั่งอยู่ในกำลังใจของเราแตะต้องหัวใจเราสัมผัสพระองค์เจ้าข้าในจิตวิญญาณของเราพระองค์เจ้าข้าที่ถ่อมและยำเกรงพระองค์นั้นเราให้ชีวิตของเราและร่างกายของเราหัวใจของเรามอบให้กับพระเจ้าเป็นเครื่องบูชาที่มีกลิ่นหอมขอพระองค์ทรงพอพระทัยด้วยเถิดพระองค์เจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าเช้าวันใหม่นี้ขอพระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ขอเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ในสวรรค์เป็นอย่างไรขอเป็นไปตามนั้นในแผ่นดินโลกขอทรงโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพทั้งหลายในการวันนี้และขอทรงยกโทษบาปผิดให้แก่ข้าพระองค์เหมือนดังที่ข้าพระองค์ยกโทษให้ผู้ที่ทำผิดต่อข้าพระองค์และขออย่านำข้าพระองค์เข้าไปในการทดลองแต่ขอให้พ้นจากสิ่งชั่วร้ายเทวราชอำนาจและฤทธิ์เดชและพระสิริเป็นของพระองค์สืบสืบไปเป็นนิจอาเมนฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่พระบิดาเจ้าข้าเราทั้งหลายพระองค์เจ้าข้ายกย่องว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าของเราพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้พระเจ้าทรงเป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์เป็นพระราชาเหนือพระราชาเป็นเทพเหนือศักดิเทพทั้งหลายทั้งปวงพระองค์ทรงเป็นจอมราชาจอมเจ้านายพระบิดาเจ้าข้าและพระองค์ทรงเป็นที่ปรึกษามหัศจรรย์ของเราพระบิดาเจ้าเราทั้งหลายเข้ามาหาพระองค์เรามามอบความไว้วางใจไว้กับพระองค์มอบทุกสิ่งไว้กับพระองค์มอบปัญหามอบภาระมอบหน้าที่การงานและมอบกำลังไว้กับพระเจ้าเราไม่ได้พึ่งพาความ สามารถหรือกำลังของเราแต่เราจะพึ่งพระเจ้าเราจะวางใจในพระองค์เสมอพระบิดาเจ้าข้าในแต่ละวันที่เราตื่นขึ้นมา เราจะไม่กระวนกระวายว่าเอาอะไรกินเอาอะไรดื่มหรือเอาอะไรนุ่งห่มแต่เราเชื่อและวางใจในพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่นั้นผู้ทรงเลี้ยงดูเราโดยพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์พระบิดาเจ้าข้าตามความถนัดที่เรามีพระองค์ทรงเลี้ยงดูเราในทุกวันคืนที่เราได้วางใจในพระองค์และติดตามพระองค์นั้นพระบิดาเจ้าข้าเพราะพระองค์ทรงรักเราก่อนและพระองค์ทรงเลือกเราพระบิดาเจ้าสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าผู้ทรงกำทุกสิ่งไว้ในหัตถ์ของพระองค์ในฝีพระหัตถ์ของพระองค์นั้นสุดเอื้อมมือของเรานั้นพระองค์ทรงทำอยู่เสมอพระบิดาเจ้าข้า โอฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าและเช้านี้ขอพระองค์ทรงช่วยเราทุกๆคนที่เข้ามาในพระนิเวศของพระเจ้าขอพระองค์ทรงช่วยเหลือเราพระองค์เจ้าข้าขอให้เราที่จะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงพระบิดาเจ้าข้าว่าจะเป็นการเจ็บไข้ได้ป่วยนั้นพระองค์เจ้าขอพระองค์ทรงรักษาและเยียวยาและขับเคลื่อนออกไปด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้าโดยฤทธานุภาพที่มาจากพระองค์ในอดีตนั้นในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ทรงช่วยเหลือคนพระองค์เจ้าข้ามากมายพระองค์เจ้าข้าไม่ว่าจะเป็นคนหูหนวกพระองค์เจ้าข้าก็ได้ยินตาบอดมองเห็นพระองค์เจ้าข้าคนใบ้ก็พูดได้นั้นพระบิดาเจ้าและขอพระองค์ทรงสำแดงพระองค์เจ้าข้าผ่านชีวิตของเราทุกคนด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้าขอให้การรักษาและเยียวยานั้นพระองค์เจ้าข้าเป็นมาจากพระองค์พระบิดาเจ้าข้าในองค์พระเยซูพระองค์ทรงเสด็จมาเพื่อไถ่ชีวิตของเรานั้น พระองค์ทรงเป็นลูกแกะพระองค์ทรงเป็นพระแม่สโปรดกพระองค์ทรงเป็นผู้ที่เราได้รับพระองค์มาและต้อนรับพระองค์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดขอพระองค์ทรงช่วยเราพระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงขึ้นสู่กางเขนพระองค์ทรงถูกตรึงพระองค์ทรงถูกเฆี่ยนนั้นและขอให้ความบาดเจ็บป่วยของเรานั้นที่จะขึ้นไปอยู่ในบาดแผลของพระองค์ในรอยแผลรอยฟกช้ำของพระองค์เพื่อให้เราทั้งหลายที่จะหายดีขอพระองค์ทรงรักษาด้วยเถิดพระองค์เจ้าเราวางใจในพระองค์ในความเจ็บป่วยในร่างกายของเรานั้นเรามอบให้กับพระองค์แล้วและเราก็เชื่อว่าพระองค์ทรงรักษาเราทุกๆวันฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าเราขอขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูอาเมน อธิษฐานต่อมา อธิษฐานเผื่อคริสตจักรของเราขอพระเจ้าทรงนำและทรงอวยพรให้คริสตจักรของเราขอที่จะพระองค์จะไม่ทอดทิ้งแต่พระองค์ทรงอวยพรและพระองค์ทรงเจิมตั้งไว้แต่ขอให้พระพรที่จะอยู่เหนือคริสตจักรแห่งนี้ ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าพระบิดาเจ้าข้าลูกอธิษฐานเผื่อคริสตจักรของพระองค์พระนิเวศของพระองค์และข่าวประเสริฐของพระองค์พระบิดาเจ้าข้าขอให้แผ่นดินสวรรค์ที่มาตั้งอยู่ที่นี่นั้นพระองค์เจ้าข้าขอให้คริสตจักรของพระองค์นั้น มีพระเกียรติพระสิริที่มาจากพระองค์พระบิดาเจ้าข้าขอพระเจ้าทรง ขับเคลื่อนอยู่เหนือคริสตจักรของพระองค์และอวยพรด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้าขอให้คริสตจักรแห่งนี้เป็นคริสตจักรที่จะรับพระพรที่มาจากพระเจ้าเพราะพระเจ้าทรงตั้งไว้และพระองค์ทรงเจิมไว้นั้นพระองค์เจ้าข้าขออย่าให้คริสตจักรของพระองค์นั้นที่จะไม่มีผู้คนพระองค์เจ้าข้าแต่ขอให้มีผู้คนมากมายให้เข้ามาในคริสตจักรของพระองค์พระบิดาเจ้าข้าขอพระเจ้าทรงช่วยเหลือพระองค์เจ้าข้าขออย่าให้คริสตจักรของพระองค์นี้ที่จะเงียบเหงาพระองค์เจ้าข้าแต่ให้มีผู้คนมากมายได้เข้ามาด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้าผ่านชีวิตของเราพระบิดาเจ้าข้าขอให้เพื่อนบ้านและชุมชนที่เราอยู่นั้นที่เขาจะเห็นพระเจ้าผ่านชีวิตและครอบครัวของเราทุกๆคนพระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าทรงอวยพรเถิดพระองค์เจ้า ไม่ว่า พี่น้องของเราญาติพี่น้องของเราลูกหลานของเราผู้ที่ยังไม่ได้เชื่อพระองค์เจ้าข้าก็ขอให้เขาได้กลับใจใหม่พระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงขับเคลื่อนพระบิดาเจ้าข้าขอให้ข่าวประเสริฐนั้นพระองค์เจ้าข้าที่จะหลั่งไหลออกไปพระองค์เจ้าข้าสารพัดที่เราอยู่นั้นพระองค์เจ้าข้าในชุมชนที่เราอยู่พระองค์เจ้าข้าให้เขาได้รู้จักกับพระเจ้าเพื่อเขาจะได้รับชีวิตใหม่รับความรอดใหม่พระองค์เจ้าข้าเพื่อเขาจะได้เข้ามาในคริสตจักรของพระเจ้าเขาจะได้รับความรอดพระบิดาเจ้าข้าขอพระเจ้าทรงช่วยงานนี้พระองค์เจ้าข้าช่วยเหลือพวกเราพระองค์เจ้าข้าที่เราจะเป็นกระบอกเสียงของพระองค์ที่เราจะไม่อายพระองค์เจ้าข้าแต่เราจะกล้าพูดข่าวประเสริฐขององค์พระเยซูคริสต์พระองค์เสด็จมาเพื่อช่วยเราทุกคนฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าขอฝากคริสตจักรแห่งนี้ไว้กับพระองค์ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ในพระนามพระเยซูอาเมน อธิษฐานต่อมาอธิษฐานเผื่อประเทศไทยเราในตอนนี้ ยังมีโควิดที่มันกลายพันธุ์มากมาย แล้วก็ติดไปเยอะแล้วพระองค์เจ้าข้าแม้แต่ภูสิงห์ก็เป็นพื้นที่สีแดงแล้วแต่ขอพระเจ้าทรง อยู่เหนือประเทศไทยขอพระเจ้าทรงอวยพรคนไทยทั้งประเทศแล้วก็ขอพระเจ้าทรงช่วยเหลือเราทุกคนที่เป็นลูกของพระองค์ผู้ที่เชื่อและวางใจในพระองค์เราจะอยู่รอดปลอดภัยในพระหัตถ์ของพระเจ้าสาธุการแด่พระเจ้าพระผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุดสรรเสริญพระเจ้าพระบิดาเจ้าข้าลูกอธิษฐานเผื่อประเทศไทยเราพระองค์เจ้าข้าที่ประชากรไทยพระองค์เจ้าข้าแล้วก็หลายคนพระองค์เจ้าข้าที่ได้เสียชีวิตไปในโควิด -19 นี้พระองค์เจ้าข้าและตอนนี้มันก็กลายพันธุ์มาแล้วพระองค์เจ้าข้าแล้วก็ได้ระบาดไปทั่วประเทศไทยแล้วพระองค์เจ้าข้าทุกพื้นที่ทุกหัวเมืองก็ขอพระองค์ทรงอยู่ด้วยและขอพระองค์ทรงสถิตอยู่และขอพระองค์ทรงขับเคลื่อนพระองค์เจ้าข้าช่วยเหลือพระองค์เจ้าข้าปกป้องพระองค์เจ้าข้าแล้วก็ให้มี รัฐบาลทุกภาคส่วนพระองค์เจ้าข้าที่เขาจะมีมาตรการป้องกันพระองค์เจ้าข้าอย่างเด็ดขาดพระองค์เจ้าข้าเพื่อให้ ความเสียหายนั้นพระองค์เจ้าข้าจะลดลงพระองค์เจ้า และที่พระองค์ทรงตรัสไว้ว่า ผู้ที่อยู่บนดาดฟ้าหลังคาตึกนั้นก็ให้หนีออกไปพระบิดาเจ้าข้าและขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องคริสเตียนไทยพระองค์เจ้าข้าที่อยู่ในประเทศไทยที่อยู่ในชุมชนแออัดพระองค์เจ้าข้าชุมชนที่จะกระจายเชื้อที่จะได้รับเชื้อพระองค์เจ้าข้าเป็นชุมชนที่อันตรายนั้นก็ขอให้เขาได้ฟังเสียงพระเจ้าพระองค์เจ้าข้าที่เขาจะถอยออกมาเขาจะออกมาอยู่ที่ห่างไกลพระองค์เจ้าข้าเขาจะออกมาอยู่ที่ปลอดภัยพระองค์เจ้าข้าที่เขาจะไม่กลับไปแต่ขอให้ พี่น้องคริสเตียนไทยที่อยู่ในกลุ่มนั้นพระองค์เจ้าข้าที่เขาจะฟังเสียงพระเจ้าอย่างชัดเจนพระบิดาเจ้าโอฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าลูกขอฝากคำอธิษฐานนี้ฝากประเทศไทยฝากคนไทยฝากพี่น้องคริสเตียนไทยไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ในพระนามพระเยซูอาเมน อธิษฐานต่อมาอธิษฐานเผื่อพี่น้องของเรา ที่ยังไม่ได้มาหรือว่าผู้ที่มาแล้ว ก็ขอพระเจ้าทรงอวยพรแล้วก็ผู้ที่เรานึกถึงเขาที่เขาไม่ได้มาก็ขอพระเจ้าทรงอวยพรในชีวิตเขาขับเคลื่อนแล้วก็ช่วยเขาตลอดที่เขาจะไม่ลืมพระเจ้า สาธุการแด่พระเจ้าพระผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุดสรรเสริญพระเจ้ายิ่งใหญ่พระบิดาเจ้าข้าสาธุการแด่พระเจ้าโอฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าลูกนึกถึงพระองค์เจ้าข้าพี่น้องเราพระองค์เจ้าข้าอีกหลายคนพระองค์เจ้าข้าที่ยังมาไม่ถึงพระองค์เจ้าข้าก็ขอพระเจ้าทรงเล้าจิตเล้าใจเขาพระองค์เจ้าข้าที่เขาจะมีหัวใจกระตือรือร้นที่เขาจะมีหัวใจที่จะแสวงหาพระเจ้าที่เขาจะ วางปัญหาวางภาระวางทุกสิ่งไว้ก่อนและเขาจะเอาพระเจ้าก่อนเพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นทุกสิ่งผู้ใดที่แสวงหาพระเจ้าผู้นั้นจะได้ทุกสิ่งเพราะเงินและทองก็เป็นของพระเจ้าถ้าผู้ใดแสวงหาพระเจ้าพระองค์จะประทานให้พระบิดาเจ้าข้าขอให้เขานึกถึงคำนี้พระองค์เจ้าข้าขอให้เขาที่จะไม่ลืมพระพรของพระองค์แต่ขอให้เขาที่จะวางทุกสิ่งไว้ก่อนเพื่อเขาจะเอาพระเจ้าพระบิดาเจ้าข้าและผู้ที่ หลงไปนานพระองค์เจ้าข้าก็ขอพระเจ้าทรงหนุนใจเขาพระองค์เจ้าข้าเล้าจิตและใจเขาพระองค์เจ้าข้าให้เขาได้นึกถึงพระเจ้าที่เขาจะไม่ทอดทิ้งพระเจ้าที่เขาจะไม่ลืมพระคุณและพระพรที่พระองค์ทรงช่วยเหลือเขาพระองค์เจ้าข้าที่เขาจะไม่หลงออกจากทางของพระองค์แต่ขอพระเจ้าทรงปกป้องคุ้มครองเขาพระองค์เจ้าข้าให้เขามียวดยานพาหนะมาถึงคริสตจักรพระบิดาเจ้าข้าและพี่น้องทุกคนที่อยู่ที่นี่ที่เรา มีภาระใจพระองค์เจ้าข้ามีหัวใจพระองค์เจ้าข้าที่กระหายหาพระองค์ที่แสวงหาพระองค์นั้นแต่ขอพระเจ้าทรงอวยพรทุกคนชูใจชูกำลังพระองค์เจ้าข้าและขอให้ทุกคนพระองค์เจ้าข้าที่จะมีสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าที่เราจะติดตามพระองค์ และขอพระเจ้าทรงปกป้องคุ้มครองเราพระองค์เจ้าข้าให้เราปลอดภัยพระองค์เจ้าข้าที่เราติดตามพระเจ้านั้นพระองค์เจ้าข้าที่เราจะไม่หลงออกจากทางของพระองค์ที่เราจะไม่หลงในบาปที่เราจะไม่ถูกหลอกพระองค์เจ้าข้าเพราะมารมันมาเพื่อลักฆ่าและทำลายพระองค์เจ้าข้าแต่ขอพระเจ้าทรงปกป้องเราทุกคนขอพระองค์ทรงเป็นป้อมปราการกำบังที่เข้มแข็งที่เราทั้งหลายจะหลบภัยพระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าทรงนำในชีวิตเราที่เราจะปลอดภัยในพระหัตถ์ของพระองค์พระบิดาเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าขอพระเจ้าทรง อวยพรพี่น้องทุกๆคนพระองค์เจ้าข้าผู้ที่เดินกับพระองค์ผู้ที่วางใจในพระองค์ผู้ที่กระหายหาพระองค์ผู้ที่แสวงหาพระองค์ที่เขาจะไม่ขัดสนสิ่งใดแต่ขอพระเจ้าทรงอวยพรในชีวิตของเขาอวยพรน้ำมือของเขาอวยพรผลผลิตหน้าที่การงานที่เขามีพระองค์เจ้าข้าขอเขามีอย่างเพียงพออย่างบริบูรณ์อย่างยัดสรรและพูนล้นพระบิดาเจ้าข้าและขอให้เขาที่จะมีชีวิตที่ใกล้ชิดพระเจ้าตื่นขึ้นมาเขาจะอธิษฐานแสวงหาพระองค์ในทุกๆวันพระบิดาเจ้าข้าและขอให้เขาจะร้องทูลต่อพระองค์ในทุกเรื่องที่เขาจะไม่พึ่งสติของตัวเองกำลังของตัวเองพระบิดาเจ้าข้าแต่เขาจะพึ่งพระเจ้าเขาจะร้องทูลต่อพระองค์และขอพระองค์ทรงฟังเสียงเขาและขอพระองค์ทรงตอบคำอธิษฐานของทุกๆคนผู้ที่ร้องทูลขอต่อพระองค์พระบิดาเจ้าข้าความอ่อนแออยู่ที่ไหนขอฤทธิเดชจงมีขึ้นที่นั่นด้วยเถิดพระองค์เจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าลูกขอฝากมอบพี่น้องทุกคนไว้ในพระของพระองค์ในพระนามพระเยซูอาเมน อธิษฐานต่อมาอธิษฐานเผื่อเด็กๆของเราทุกคนขอพระเจ้าทรงปกป้องคุ้มครองในชีวิตเขาเพราะเมื่อเขาโตขึ้นไปในวันข้างหน้าให้เขาเป็นผู้ที่มีศักยภาพและเขาจะต่อยอดและเขาจะเดินกับพระเจ้าเขาจะไม่หลงออกจากทางของพระองค์สาธุการแด่พระเจ้าพระผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุดสรรเสริญพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่พระบิดาเจ้าข้าขอพระเจ้าทรงอวยพรเด็กๆของเราทุกคนพระองค์เจ้าข้าที่เขาจะไม่หลงออกจากทางของพระองค์พระบิดาเจ้าข้าแม้ว่าผู้ใดพระองค์เจ้าข้าที่เขาได้ก้าวเข้ามาในคริสตจักรของพระเจ้านั้นก็ขอพระเจ้าทรงเจิมเขาไว้พระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงเลือกเขาไว้พระองค์เจ้าข้าและขอพระองค์ทรงมัดหมายเขาไว้พระองค์เจ้าข้าให้เขาได้อยู่ในอ้อมกอดของพระองค์ในพระหัตถ์ของพระองค์พระบิดาเจ้าข้าเมื่อเขาเติบโตไปพระองค์เจ้าข้าแม้ว่าเขาจะไปอยู่ที่ใดพระองค์เจ้าข้าและสักวันหนึ่งก็ขอพระเจ้าทรงเรียกเขาเข้ามาไว้ในอ้อมกอดของพระองค์พระบิดาเจ้าข้าเพื่อให้เขาเป็นคนที่มีศักยภาพพระองค์เจ้าข้าที่จะเดินติดตามพระเจ้าและต่อยอดในชีวิตของเราพระบิดาเจ้าข้าในการงานของพระองค์ในพระราชกิจของพระองค์ขอให้เด็กๆทุกคนพระองค์เจ้าข้าเมื่อเขาโตขึ้นพระองค์เจ้าข้าเขาจะเป็นผู้ที่พระองค์ทรงใช้การพระองค์เจ้าข้าและช่วยเขาพระองค์เจ้าข้าในชีวิตของเขาโอฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นน้องเซลาพระองค์เจ้าข้าที่เขายังเป็นเด็กตัวเล็กๆพระองค์เจ้าข้าแต่ลูกก็เชื่อว่าพระเจ้าทรงอยู่กับเขาพระเจ้าทรงอวยพรเขาพระเจ้าทรงเลี้ยงดูเขาให้เขาเป็นเด็กดีพระองค์เจ้าข้าเมื่อเขาโตขึ้นมาก็ขอพระเจ้าทรง ชี้ทางเขาพระองค์เจ้าข้าและช่วยเขาพระองค์เจ้าข้าให้เขาเป็นผู้ที่จะได้รับใช้พระเจ้าพระองค์เจ้าข้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าขอฝากเด็กๆทุกคนว่าจะเป็นเตเต้พระองค์เจ้าข้าไม่ว่าจะเป็นน้องเนเน่พระองค์เจ้าข้าและ เยาวชนพระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าทรงปกป้องคุ้มครองเขาพระองค์เจ้าข้าและขอพระเจ้าทรงอวยพรพระองค์เจ้าข้าทีมพระองค์เจ้าข้านมัสการพระองค์เจ้าข้าที่ยังไม่บริบูรณ์พระองค์เจ้าข้าแต่ขอพระเจ้าทรงให้เต็มเปี่ยมและบริบูรณ์พระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าทรงนำผู้ที่มีภาระใจพระองค์เจ้าข้าที่เขาจะรับใช้พระเจ้าเพื่อเขาจะไม่ขาดพระพรเพื่อพระเจ้าจะจัดเตรียมพระพรนั้นและรางวัลในชีวิตกับเขาพระองค์เจ้าข้าไม่ว่าจะเป็นมือกลองมือกีตาร์มือเบสนักร้องนักดนตรีพระองค์เจ้าข้าขอให้ มีบริบูรณ์ด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้าและเพียบพร้อมด้วยเถิดพระองค์เจ้าเพื่อเราจะนมัสการพระเจ้ายกย่องพระองค์ชูเกียรติของพระองค์เพื่อจะเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระองค์และเพื่อพระองค์จะได้รับเกียรติผ่านในคริสตจักรแห่งนี้ทุกๆคนพระองค์เจ้าข้าที่เข้ามาในคริสตจักรของพระองค์และรับใช้พระองค์พระบิดาเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าขอพระองค์ทรงจัดสรรจัดเตรียมด้วยเถิดพระองค์เจ้าฮาเลลูยาลูกขอฝากคำอธิษฐานนี้ไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูอาเมน อธิษฐานต่อมาอธิษฐานเผื่อในการนมัสการพระเจ้าและในการที่เราจะฟังพระวจนะคำของพระองค์ขอพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเราและขอพระองค์ทรงประทานสติปัญญาให้กับเราที่เราจะเข้าใจน้ำพระทัยของพระองค์สาธุการแด่พระเจ้าพระผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุดสรรเสริญพระเจ้าพระองค์เจ้าข้าในเวลานี้พระองค์เจ้าข้าและขอให้เป็นเวลาของพระองค์พระบิดาเจ้าข้าที่เราจะเข้ามาในพระนิเวศของพระองค์นั้นเพื่อชีวิตของเราที่จะเตรียมพร้อมพระองค์เจ้าข้าเพื่อชีวิตของเราที่จะให้พระองค์นั้นปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขในชีวิตของเราสิ่งที่ยังมีจุดดำจุดด่างก็ขอพระองค์ทรงแก้ไขลงด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้าให้เราทั้งหลายที่จะเป็นผู้ที่บริสุทธิ์พระองค์เจ้าข้าในสายพระเนตรของพระองค์พระบิดาเจ้าข้าไม่ว่าจะเป็นการนมัสการพระเจ้าก็ขอให้เราที่จะนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริงของเราที่เราจะเต้นโลดพระองค์ยกย่องชูเกียรติพระนามของพระองค์พระบิดาเจ้าข้าไม่ว่าจะเป็นการฟังพระวจนะคำของพระองค์ก็ขอให้เป็นเสียงที่มาจากพระองค์เพื่อชูจิตวิญญาณของเราเพื่อเราจะตรึกตรองในชีวิตของเราที่เราติดตามกับพระเจ้านั้นในพระวจนะคำของพระองค์นั้นที่เราจะตรึกตรองทั้งกลางวันและกลางคืนในชีวิตของเราเพื่อเราจะ เป็นคนที่มีศักยภาพพระองค์เจ้าข้าและเราจะใช้พระคำของพระองค์นั้นต่อสู้กับพยามารพระองค์เจ้าข้าที่อยู่ในแผ่นดินโลกนี้พระองค์เจ้าข้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกคนและขอบคุณพระเจ้าในเช้านี้ที่เราตื่นขึ้นมาเรายังมีชีวิตอยู่มีลมหายใจอยู่และเราก็มีกันและกันและขอบคุณพระเจ้าขอบคุณสำหรับการเลี้ยงดูการอวยพรการเติมเต็ม การจัดสรรจัดเตรียมในทุกสิ่งในชีวิต ขอบคุณพระเจ้าสำหรับความรักความเมตตาความดูแล และขอบคุณพระเจ้าสำหรับทุกสิ่งอย่างในรายละเอียดในชีวิตของเราที่พระเจ้าทรงอวยพรเราทุกๆคน และเราก็รักพระองค์ เราถึงได้มาหาพระองค์และแสวงหาพระองค์ แม้ว่าเราจะอยู่ที่บ้าน แต่เราก็อธิษฐานพระองค์เจ้าข้าในทุกเรื่องที่เราจะคุยกับพระองค์ พระบิดาเจ้าข้าและพระเจ้าทรงอยู่กับเราทุกๆวันทุกย่างเท้าทุกก้าวเดินทุกการกระทำทุกคำพูด พระองค์ทรงอยู่กับเราและสถิตอยู่กับเราและนำย่างเท้าของเราเสมอ พระบิดาเจ้าข้าขอบคุณพระองค์ ขอบพระคุณพระองค์สำหรับทุกสิ่งและทุกกรณีพระบิดาเจ้า และสาธุการแด่พระเจ้าพระผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุด ขอพระเกียรติพระสิริจงมีแด่พระเจ้าเพียงผู้เดียว อาเมน ฮาเลลูยา
ขอบคุณค่ะ